ประกันชีวิตไม่ได้ซื้อไว้รอวันตาย แต่วางอนาคตได้ทั้งชีวิต เชื่อไหมคะว่าประกันชีวิตค่ะ เป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทำให้เราวางแผนได้ทั้งชีวิตเลยค่ะ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าทำประกันชีวิตครั้งเดียวกรมธรรม์เดียวก็พอ แต่จริงๆ แล้วประกันชีวิตควรเปลี่ยนตามช่วงอายุ และก็เป้าหมายชีวิตของเราที่เปลี่ยนไปค่ะ ลองดูง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าอายุ 20 ปีนะคะ เริ่มทำงานนะคะ ประกันที่เหมาะสมก็คือเป็น Term Life นะคะ มีค่าเบี้ยประกันที่ถูก แต่คุ้มครองสูง เหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำงานค่ะ เมื่อเริ่มอายุ 30 นะคะ ก็ควรที่จะทำประกันแบบ whole life นะคะ หรือว่าตลอดชีพค่ะ ซึ่งช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เบี้ยประกันยังถูกนะคะ คุ้มครองสูง หรือจะเป็นประกันสะสมทรัพย์นะคะ ที่จะเริ่มออมได้แล้วค่ะ พออายุย่างเข้าวัย 40 นะคะ ประกันชีวิตที่เหมาะสมก็จะเป็นประกันชีวิตแบบควบการลงทุนนะคะ อย่างเช่น Unit Link นะคะ เป็นการคุ้มครองชีวิตในระดับที่สูง แล้วก็ยังมีความยืดหยุ่นในการลงทุนตามแผนนะคะ ที่เราจะปรับตามเป้าหมายในอนาคตได้ค่ะ ช่วงอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ สิ่งสำคัญก็ควรจะมีประกันแบบตลอดชีพหรือว่า whole life ไว้ค่ะ หรือจะทำประกันแบบบำนาญนะคะ เพื่อให้มีเงินใช้ตอนที่เราเกษียณไม่ได้ทำงานแล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ประกันชีวิตไม่ได้ทำเพราะว่าต้องตายถึงจะได้ใช้เงินเท่านั้นนะคะ ยังมีประกันอีกหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งเราจะต้องศึกษาข้อมูลนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับเป้าหมายของแต่ละช่วงชีวิตของแต่ละคนที่มีความต้องการที่แตกต่างกันค่ะ